มาค่ะ วันนี้มื้อเย็นกับครูทัตค่ะ เบาๆนะคะ วันนี้รู้สึกหิวขนมจีนค่ะ ก็เป็นขนมจีนน้ำยาลาวค่ะ ก็ใช้ปลาทู หนึ่งตัวปลาทูนึ่งนะคะ ก็ พริก หอมกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ข่า ขมิ้นโขลกให้เข้ากันก็จะได้สีเหลืองนั่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำยาลาวค่ะ น้ำยาลาวหรือน้ำยาป่านะคะ ก็ขนมจีนผักค่ะ ผัก ปลอดสารนะคะ จากคุณป้าสำเริงให้มานะคะ ไปเยี่ยมชมก็ได้ผักนะมีผักกาดค่ะ ผักกาดขาว นะคะ แล้วก็หอมค่ะ หอมแบง จะใช้เป็นผักนะคะ แล้วก็ ใบนางรัก ผักชีลาวค่ะ มาแล้วเรามา บรรเลงกันเลยค่ะ ผักเยอะๆนะคะ นี่ บ้านๆเลยค่ะ บ้านจริงๆค่ะ ใช้มือค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อน กินขนมจีนแล้วต้องใช้มือแล้วแบบ สุดอร่อยอะ่ะ มันฟินมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหอม มันจะเข้ากันมากเลยกับผักกับขนมจีนน้ำยาป่านะคะเนี่ยผักบ้านๆผักปลอดสารของเราค่ะ ไม่ได้สวยนะคะ แต่ก็ มาด้วยคุณค่าประโยชน์นะคะ ปลอดภัยด้วยนี่ค่ะนี่ขาดไม่ได้เลยขนมจีนต้องเป็นใบนางรักหรือ ใบอีตูดีค่ะ ถ้าเป็นภาษาเขมรนางเลีย
เนียงเลี้ย
เนียงเลีย เนียงก็คือนาง เนียงเลียนางรักนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว ค่ะ ทานขนมจีนมันต้องใช้น้ำยาเยอะๆค่ะ นี่ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไงคะน่าทานไหมคะ ดูใกล้ๆได้เลย ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ นี่ต้องน้ำยาเยอะๆ นะคะ ฝีมือทำได้ผักแล้วก็ ทำเองเลยค่ะ ถ้าจะใช้มือก็ <laughs> เกรงใจ <laughs> เกรงใจได้จะ ชิมนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ จะแซ่บหรือไม่แซ่บ ฟินมาก อร่อยมาก ฝีมือตัวเอง ทำทีไรก็อร่อยทุกทีค่ะ เพราะรู้ใจตัวเอง รู้ความชอบของตัวเองแล้วใส่ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ คุณสามี หมดไป2จานแล้ว นี่ค่ะผัก นี่ค่ะผัก เมื่อกี้ได้แต่เส้น นี่ผักด้วยค่ะ มาค่ะ อีกหนึ่งคำ อร่อย สมกับที่เรา หิวอ่ะ พอได้กินของอร่อยมันรู้สึกสะใจอ่ะ นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาอิ่มอร่อยกับขนมจีนน้ำยาป่าครูทัตนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย